โอเคนะครับก็ มากันสองขบวนเลยนะครับระหว่าง รถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดและรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้านะฮะ ที่จะมาเจอประจำนะครับใน ในแทบทุกวันเลยนะครับที่จะมาเจอกันที่สถานีรถไฟชุมแสงนะครับ ก็ระหว่างที่รอนะครับ เราก็มาดูแมวนะครับของนายสถานี นี่นะครับ เขาเรียกว่าตัวตึงนะครับ ลูกมึงหายไปไหนเนี่ย ฮะลูกมึงหายไปไหนสามตัว มันมีลูกสามตัวนะฮะ ก็อย่าเอาไปเลี้ยงนะครับนะแต่มันสีดำมันไม่ดีเนาะ ถ้าเป็นต่างประเทศจะเป็นสีขาวนะครับไม่ดี ถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นสีดำนี่นะฮะความน่ารักของแมวนะฮะ ก็ระหว่างที่รอสองขบวนมานะครับ ระหว่างสี่ศูนย์แปดกับหนึ่งศูนย์เก้า ก็เป็นคนรักแมวนะครับไม่ได้บ้านะครับเนาะ เดี๋ยวคนกลุ่มนึงจะหาว่าผมบ้าเนาะ เพราะว่าเวลาผมมาถ่ายรถไฟบางครั้งเนี่ยเขาก็จะด่าผมนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ชุดนักเรียนนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนชุด ผมก็ไม่ต้องการคำขอโทษนะครับผมเข้าใจว่าคุณอาจจะ มีปมในใจนะครับถึงด่าออกมา ใช่ไหมลูก นี่นะฮะตัวตึงประจำสถานี ก็ไม่อยากมีเรื่องนะครับโอเค รู้สึกว่ารถจะมาแล้วนะครับโอเคไปกัน โอเคมาแล้วครับสี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ ก็จะมาเจอกันประจำอยู่แล้วนะฮะสองขบวนนี้ ถ้ามาเจอกันประจำเนี่ยต้องล่าช้านะครับถึงจะล่าเอ้ยไม่ใช่ขออภัยต้องล่าช้านะครับหมายถึงว่า หนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยต้องล่าช้านะครับ โอเคแสงไฟโผล่มาแล้วนะครับรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้าโอเค หึ เราดูในฝั่งรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดก่อน พวงมากี่คันครับเนี่ยสามคันหรือเปล่า ก็นะฮะเป็นแมวสีดำ อย่าเลี้ยงในบ้านนะครับคนไทยถือว่าเป็น เออเป็นแมวที่ไม่ดีนะครับนะอับมงคล ถ้าเป็นสีอื่นเราเลี้ยงได้นะครับยกเว้นสีดำ โอเคมาแล้วครับสี่ศูนย์แปดถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับห้ามเลี้ยงก็ไม่ดีเหมือนกัน เห็นไหมวัฒนธรรมแตกต่างกันนะครับโอเค มาแล้วครับในส่วนของรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปด พวงมาสี่คันเหมือนเดิม
ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของ
พวงมาสี่คันเหมือนเดิมครับ โอเค หนึ่งศูนย์เก้าก็ไม่ต้องรอทางนะครับเพราะว่าเพิ่ง
ของท่านบนลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
เอ่อ โผล่ไฟมา
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่ สี่ศูนย์แปด ปลายทางสถานีนครสวรรค์
สี่ศูนย์แปดนะครับ
มีผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่จะหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้รอหลีกขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นค่ะ
เฮ้ยอุ้ย สัตว์เอ้ย กำลังมานะครับหนึ่งศูนย์เก้า เก็บไว้อย่าด่า เก็บไว้อย่าด่า อย่าด่า อย่าด่าเขา มีคนด่าผมนะครับอย่าด่า โอเค แมวสีดำหายไปแล้วครับ คงไปหาลูกๆนะครับนะ โอเค กำลังเร่งเครื่องมานะครับหนึ่งศูนย์เก้า เก็บใจไว้นะฮะใครด่ามาเราต้องเก็บไว้ ทำใจให้สงบนะครับ เราอย่าเพิ่งไปมีปากเสียงอย่ามีเรื่องกับใครอีกเลย นะครับ ก็ อากาศหนาวเป็นพิเศษนะครับสิบแปดองศา นี่คือชุมแสงนะครับประมาณ สิบหกถึงสิบแปดองศา ก็ สั่นทั้งคืนนะครับ ตัวสั่นกึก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 เลยนะครับนะถ้าตื่นเช้ามากลางคืนว่าหนาวแล้วนะครับตื่นเช้ามานี่ อากาศหนาวยิ่งกว่าโอเค กำลังเร่งแสงไฟมานะครับรถเรือหนึ่งศูนย์เก้ากรุงเทพเชียงใหม่ มีตั๋วมารอได้เลยนะครับหนึ่งศูนย์เก้า เราอย่าเราอย่าไปมองเขานะฮะเขาด่าผมอยู่ตอนนี้ ตอนนี้เขาด่าผมอยู่นะฮะ มีคนด่าผมอยู่นะฮะ เก็บไว้ครับเก็บไว้เราอย่าโกรธเขา เราเก็บไว้ในใจนะฮะเราอย่าโกรธเขา ทำใจสงบไว้ฮัตบีท อย่าด่าเว้ย ถ้าด่ามึงมีเรื่องแน่นอน ยอมรับนะฮะว่าตัวเองบ้า ผมยอมรับแล้ว ยอมรับเลยนะครับว่าบ้าขอโทษนะเอ้ยขอบคุณที่ด่าครับ ตอนนี้ใจเต้นตึกๆเลยนะฮะ <laughs> ผมรู้สึก ผมรู้สึกดีใจมากเลย ที่มีคนด่าผมอย่างเงี้ยผมรู้สึกชื่นใจ โอเคกำลังมาแล้วหนึ่งศูนย์เก้า กำลังมานะครับ โอ้ยเหมือนจะเป็นลมอ่ะเฮ้ย ผมก็บ้าอยู่แล้วครับ ขอบคุณที่ด่าครับ
ขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งศูนย์แปดเมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองตะโก
ขอบคุณที่ด่านะครับ ขอบคุณมาก
ปากเกร็ด บึงบอระเพ็ด ปากน้ำโพ และนครสวรรค์เป็นสถานีปลายทาง
ก็ไม่ได้เป็นเด็กเลวนะครับเป็นเด็กดีแต่โดนด่า สังคมไทยก็เป็นอย่างนี้นะครับดูถูกดินทานะครับ ก็ขอบคุณที่ด่านะครับ โอเคจะเอาไปปรับใช้นะครับ โอเคมาแล้วครับหนึ่งศูนย์เก้ากรุงเทพเชียงใหม่ เราอย่าไปสนใจนะครับเรื่องของเขาปล่อยไป ฮิตาชิทำบัวครับวันนี้ ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งห้า ปปหลายเสือ
ขอโปรดระวังการข้ามสถานีสถานีให้สัญญาณก่อนขบวนรถในชานชาลาที่สองออกจากสถานีค่ะ ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดลงจากขบวนรถ
ขอบคุณที่ด่าบ้านะครับ
เพื่อตรวจสอบสิ่งของและห้ามวางข้างนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวชุมชนที่หนึ่งเก้า
ขอบคุณนะครับที่ด่าบ้า
สถานีเชียงใหม่ จึงเป็นเวลาให้ที่สองออกจากสองไปที่ปลายทางที่หน้าชานชาลาที่หนึ่งเพื่อเป็นไม่เสียเวลาให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ การเสียเวลาที่
ขอบคุณจากใจเลยอ่ะ
ขอรถเร็วขบวนหนึ่งศูนย์เก้า
ไอ้เหี้ย
ไปที่ปลายทางที่หน้าลงขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วย
ด่าคุกควยทำส้นตีน ไอ้สัตว์ ไปที่ไหนก็ไปไปมึงสองคนน่ะไอ้สัตว์ ไปไกลหูกูก็ดี เย็ดแม่ ตอนนี้อารมณ์โมโหแล้วนะครับ ก็รู้สองคนเมื่อกี้นั่นแหละสีดำกับคนที่ถือกระเป๋า ด่าผม มา ขอบคุณนะครับลุงสองคนน่ะที่ด่าผมอ่ะขอบคุณนะ ไอ้เหี้ย ขอบคุณจากใจ ไอ้เหี้ย ขอให้มันบ้าเหอะ ไอ้สัตว์ ด่าทำคุกควยนี่ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงเจอกู
ขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่หนึ่งศูนย์
เจอเมื่อไหร่ซัดเมื่อนั้นผมอะ
เเมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางนาออกจากสถานีชุมแสงประเทศและเทอร์มินอล
โอเคต่อ
เป็นสถานีต่อไปค่ะ สถานีชุมแสงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางโดยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสได้รับใช้กับรถไฟให้อีกขอบคุณค่ะ
โอเค ออกแล้วนะครับหนึ่งศูนย์เก้าก็ ขออภัยในคำไม่สุภาพนะครับนะขอโทษด้วย นะครับ ไม่รู้นะฮะเขาไปลงที่ไหน ขอบคุณนะครับที่ด่าไอ้สัตว์ เฮีย เมื่อกี้นะฮะด่าผม ขอบคุณจากใจเลยครับที่ด่าขอบคุณมาก พรุ่งนี้เจอกัน ไอ้เฮียแล้ว